คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม NIKKE นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยในส่วนของตู้กาชาตู้ใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับผมนั่นก็คือตู้ของเฮมนั่นเองนะครับนะซึ่งตู้นี้ครับผมจะเป็น pick up ตู้แรกที่เข้ามานะครับนะซึ่งตู้เกมแนวนี้นะครับนะจากที่เคยเล่นมานะครับผมนะก็เป็นตู้ตามช่วงเวลานะครับนะจะเข้ามาสักพักหนึ่งและก็จะหายไปนะครับนะแต่ไม่ต้องห่วงครับผมมันไม่ได้หายไปแน่นอนนะครับมันจะมีการวนกลับมาเรื่อยๆครับผมตามสไตล์เกมแนวนี้นะครับนะดังนั้นสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับผมนะชอบตัวละครตัวแนวนี้นะครับผมนะก็คิดให้ดีๆครับผมนะอย่าหลงแค่ดีไซน์นะครับนะแต่ต้องยอมรับว่าดีไซน์สวยมากๆนะครับน่าจะโดนใจหลายๆคนเลยแหละนะฮะ โอเคครับมาพูดถึงในส่วนของแนวทางการกาชานะครับผมระบบการกาชาของเกม NIKKE กันบ้างครับผมสำหรับตู้ pick up ที่จะเข้ามานะครับ สำหรับข้อมูลนะครับผมในส่วนนี้ก็จะมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการตามนี้เลยนะครับนะในวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับผมนะจะมีการปิดเซิร์ฟ ปิดเซิร์ฟครับผมตอนเวลาบ่ายโมงจนถึงเวลา4โมงเวลาไทยนะครับนะบ่ายโมงจนถึง4โมงเวลาไทยจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ครับและทำการเปิดเมื่อทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาจะมีตัวละครตัวใหม่นะครับผมเข้ามาก็คือตัวเฮมนะครับนะโดยตัวเฮมนะครับผมนะจะเข้ามาเป็นตู้กดกาชาเป็นช่วงเวลานะครับนะ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าอัตราการออกครับผมตัวละคร SR คือ 4% นะครับผมส่วนตัวละครเฮมจะมีโอกาสออก 2% จะมีการการันตีนะครับผมนะอยู่ที่ 200 นะครับผม 200 แต้มทองนะครับนะตู้ของเฮมเนี่ยจะใช้ตั๋วเป็นตั๋วทองในการกดนะครับนะซึ่งจะไม่ซ้ำนะครับผมกับตั๋วเงินที่เรากดก่อนหน้านี้นะครับนะ ก็ตรงส่วนนี้นะครับ อธิบายเพิ่มเติมในส่วนของตั๋วนิดนึงดีกว่านะครับอย่างที่เราทราบกันดีครับผมตั๋วเงินที่เราใช้กดตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะออกมาเป็นแต้มเงินนะครับนะเห็นไหมครับ ซึ่งแต้มเงินเนี่ยก็จะเอามาทำการแลกเศษปลดล็อกตัวละครปลดเลเวลนะครับในร้านค้านะครับนะแต่ของเฮมเนี่ยจะเป็นตั๋วทองนะครับผมซึ่งก็แน่นอนครับว่ามันอาจจะต้องมีตั๋วทองแยกต่างหากนะรวมถึงการจะใช้ตั๋วทองตรงส่วนนี้เราสามารถใช้เพชรนะครับผมในการกดได้ด้วย ย้ำนะครับคือเพชรใช้ในการกดตั๋วทองได้แต่ตั๋วเงินนะครับผมไม่สามารถใช้ในการกดแทนตั๋วทองได้ดังนั้นใครที่มีเพชรอยู่ตอนนี้ก็กำไว้ดีๆนะครับนะเพราะว่าเราใช้ในการกดนะ โอเคนะครับนะ เพิ่มเติมแล้วกันนะครับนะสำหรับใครที่กำลังลังเลครับผมว่าจะกดไหมนะครับจากประสบการณ์นะครับผมจากประสบการณ์จากคนที่เคยเล่นเกมแนวนี้นะครับนะบอกได้เลยนะครับว่า ดูคิดให้ดีๆก่อนกดนะครับเพราะว่าเกมแนวนี้เนี่ยมันต้องมีการปลดล็อกปลดดาวนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตู้นี้เราอ่าน skill ขึ้นมาปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เก่งหรือไม่ใช่เหมาะสมกับสไตล์ของเรานะครับก็แนะนำให้ข้ามเพราะว่าเกมแนวนี้มันต้องปลดดาวเยอะๆนะครับผมต้องปลดดาวเยอะมันถึงจะใช้งานจริงได้นะครับนะถ้าไปปลดแค่1ดาวเนี่ย1ดาวพวกนี้มันปลดยากครับนะมันไม่เหมือนกับพวกตั๋วเงินนะครับนะที่เราจะเปิดตู้กาชาไปเรื่อยๆและสะสมและก็แลกและปลดล็อกมันจะปลดล็อกดาวง่ายกว่านะดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่รอนะครับผมนะตั๋วทองนะครับผมลองคิดดีๆก่อนกดก่อนละกันนะเพราะว่ามันต้องใช้เพชรในการกดและสะสมแต้ม โอเคนะครับนะ ในส่วนที่ท่านไหนครับผมนะที่กำลังลังเลนะครับผมนะขอป้ายยาเพิ่มเติมไปละกันครับนะเพราะว่าตัวของเฮมเนี่ยก็จากที่เราสืบข้อมูลมานะครับผมคร่าวๆจาก Twitter นะครับผมก็ประกาศออกมาเรียบร้อยนะครับผมเป็นตัวละครนะครับผมสาย sniper นะครับผมนะ Edition นะครับนะก็ต้องยอมรับว่าตัวละครออกแบบมาค่อนข้างจะสวยมากๆนะครับยังไม่ทราบหรอกนะว่าเป็น type อะไรนะครับผมนะแต่ผมดูลักษณะแล้วน่าจะเป็น type โจมตีนะครับนะ ฉาก standby ครับผมนะในตอนรอโจมตีนะครับก็ต้องบอกเลยว่าขาสวยมาก เรียกว่าทำมานี่คือ ช่างเข้าใจคนเล่นเกมจริงๆนะครับนะตัวส่วนนี้ โอเคนะครับนะ โอเคครับอย่างที่ทราบไปนะครับนะแล้วถามว่าตาแมวกดไหมผมคงต้องอ่าน skill ความสามารถก่อนนะครับนะเพราะว่าเพชรเกมเนี้ยมันก็มีจำนวนจำกัดนะและตั๋วเนี่ยตั๋วเงินเนี่ยก็ไม่สามารถใช้คู่กับตั๋วทองได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด skill มันดีจริงและเราคิดว่าจะปั้นตัวละครตัวนี้ยาวๆจริงๆนะครับนะก็อาจจะหนักได้นะครับนะ คือกลัวว่ามันเป็นตู้ดักมากกว่าเพราะตัวละครออกแบบสวยมากนะครับนะกลัวว่าตู้ถัดไปหรือตู้ถัดไปตู้นึงเนี่ยมันจะเป็นตัวเทพนะครับนะดังนั้นเนี่ยของผมเลยต้องค่อนข้างจะต้องดู skill กันนิดนึงก่อนถ้า skill เทพนะครับผมจะมารีวิวแน่นอนนะครับนะในส่วนนี้ยังไงก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ